สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแต้มพารวยเนาะครับเนาะ วันนี้บ่าวแต้มก็ได้มีโอกาสมาติดตามตัวเลขกับคุณตาเลี้ยงวัวเนาะครับเนาะคุณตาเลี้ยงวัวงวดที่แล้วนี่เขาเต็มๆจังๆครับท่านผู้ชมครับ มางวดนี้ คุณตาเลี้ยงวัวกับฝันอีกแล้วครับว่าซั่น ผี ดอนปูตาเนาะครับเนาะมาบอกครับ ว่าอยากได้บ้านหลังใหม่ว่าซั่นครับ เรือนเพิ่นผุเพิ่นพังเบิดแล้วปลวกเจาะเบิดแล้วว่าซั่นครับ เพิ่นก็เลยให้เลขมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะสามตัวครับ ตัวเลขสิเป็นตัวใดเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังจากตาเลี้ยงงัวนำกันเนาะครับเนาะก่อนสิไปก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแต้มพารวยนี่เด้อครับเด้อ ไปติดตามรับชมรับฟังจากตาเลี้ยงงัวนำกันเลยครับ ตานั่งถ่าอยู่พุ่นล่ะครับท่านผู้ชม
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตาเลี้ยง
สวัสดีครับ
ตาเลี้ยงวัวสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม เอฟ ซี ได้ตัวไหนก่อนครับตาเลี้ยงวัวงวดที่ผ่านมา
โอ้ย เพิ่นมาบอก แปดหกห้า ถือ
แปดหกห้า
ถือบ่หลายเลยบ่าวแอม
ครับผม
ถือยี่สิบบาทหนึ่งก็ยังว่า
โอ้
โอ้ยเสียใจ
ย อ่ะบ่เป็นหยังครับ
บักอย่างใหญ่เลยยังว่า
ทุนน้อยเนาะครับเนาะ
เออ ทุนน้อย เพิ่นมาบอกอีกแล้ว
เพิ่นมาบอกอีกแล้ว
แม่นเพิ่นมาบอกอีกแล้วตัว
ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่เลย
เนาะ กดว่าเพิ่นว่าถูกอยู่บ่ซื้ออยู่บ่ล่ะเลข
ครับผม
โอ้ย ตัวเลยว่าถูกนั่นล่ะถูกน้อยๆหนึ่ง
ครับ
มาซื้อน้อยแท้เราว่า
ครับผม
บาดนี้เพิ่นก็เลยว่า โอ้ย เรือนพ่อใหญ่นี่ปวกจ๋อเบิดเราว่า
ครับ
ตาจะได้เรือนเราว่า
อยากได้เรือนใหม่
เราว่าจะปู่ได้นี่เราว่า
ครับ ปู่ตาเนาะครับเนาะ
ปู่ตา
อืม ครับครับ
อยากได้เรือนใหม่ อยากได้มันก็บ่ได้แล้วว่ามันถูกน้อยๆหนึ่ง
ครับ
ทางพ่อใหญ่นั่นว่า
ครับผม
บอกใหม่ติล่ะตัวว่า บาดนี้เราว่าสิเฮ็ดให้อีหลีอยู่บ่ล่ะคันสิ
ครับ
เฮ็ดนั่นแหล้วเว้ยทางพ่อใหญ่ว่า
ครับผม
อย่าตั๋วเราว่า
ครับ
ตั๋วแล้วบ่ได้เลยบ่บอกจักเทื่อเลยเราว่า
ครับผม
เราว่าจั่งซี้
ครับ
เฮ้ย ตั๋วบ่เป็นหรอกคันถือก็สิไปเฮ็ดมันสิเบิดหลายปานใดตัวว่า
ครับ
เอาสิบอกเราว่า
ครับผม
สามเจ็ดแปดเราว่า เราบอกสามตัวอีกเด้
สามเจ็ดแปด
สามเจ็ดแปด
ครับ
เราว่า
สามเจ็ดแปดเด้อครับ เอฟ ซี ประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนครับผม
เราว่าจั่งซี้ สามเจ็ดแปด เราว่า
สามเจ็ดแปด
ใส่ให้หนักเด้เราว่า
ใส่ให้หนักเลย
เราว่าจั่งซี้
ครับ
ใส่ให้หนักนี่คือว่าซื้อให้ได้หลายสิว่าจั่งซี้นะ
ซื้อให้ได้หลาย อู
ค่ะ
ครับ
้
ใส่ให้หนักเด้อเราว่า
ครับ ปู่ตาครับ
บาดนี้
เอา
เราก็ก้อยๆกลับหลังเมือเลยเราบ่บ่ได้เว้าหลายเลย
ครับผม
เออในความฝันน่ะนะ
ครับ
พ่อใหญ่นี่ก็เลยว่าว่ามาคิดเบิ่งอยู่เรือนมันสิแม่นบ่คิดว่าบาดมาคิดหลายโอ้ยเราบอกกูถูกอยู่ตัวนี่เทื่อหนึ่งว่า
ครับ
สามเจ็ดแปด
สามเจ็ดแปด ครับเอฟ
เออ
ซี
บาดนี้เสด็จโพโวพะเวกันโอ้ยพ่อใหญ่เจ้าปู่นี่มาบอกเลขกูแล้วเด้นี่
ครับ
เออช่วงบางหันเพิ่นก็บอกวิกที่ผ่านมานะ
ครับผม
เลยซื้อนำเพิ่นยี่สิบบาทวะ
อืม
กูสิซื้อเบิ่งกันนะว่า
งวดที่แล้วตรงๆเลยบ่ครับ
ตรงๆเลย
ครับ แปดหกห้า เนาะ
แปดหกห้า
งวดนี้ สามเจ็ดแปด ครับ ประจำวันที่
เออ
หนึ่ง กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สามเจ็ดแปด
ครับ แนวทางครับ เอฟ ซี ถ้ามักกะจัดเนาะครับเนาะ บ่มักกะบ่เป็นหยังครับ เอฟ ซี ให้ตัดเลนอยู่ในนี่บ่ครับ
เพิ่นก็บ่เพิ่นก็บ่ได้ว่าให้ตัดเล่นให้ซื้อเอาโลดเพิ่นว่า
สองตัวเพิ่นบอกตัวไหนครับ ซื้อเอาเลย
เออ
ครับ สองตัวบ่ได้บอกบ่ครับ
บ่บ่สองตัวบ่ได้บอก
อืม ครับ
บ่ได้บอกสองตัว
อ้าว บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังครับ
ก็ส่ำนี่แหละพ่อใหญ่ก็เลยหูเมื่อเลยนะ
ครับ อ้าว ไผสิถามหยังครับ
บัดหูเมื่อแล้วก็เลยว่ากูสิทุ่มมึงคักๆเบิ่งว่า
โอ้ ครับ
อืม
ครับ
ในความคิดเจ้าของไร
ทุ่มคักๆตัวจั่งสิมีเงินเฮ็ดไอ้บ้านให้เพิ่น
เออๆๆนั่นล่ะ เฮ็ดก็สิบ่หลายดอกบ้านเพิ่นนั่น
ศาลให้เพิ่นบ่หลายดอกครับ
บ้านเลขที่ของศาลน่ะมีบ่ครับ
บ่เกิน
ตาเลี้ยงงัว
บ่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 มี
บ่มีโอ้
บ่ บ่มี
ครับ ปกตินี่น่าจะมีบ้านเลขที่ศาลนะ
บ่บ่มีบ่มี
ครับ บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง บ่มีก็บ่เป็นหยังครับ
บ่มี
เพิ่นบอกแล้ว
ว่าอันเพิ่นว่าเรือนเพิ่นนั่นก็ผุพังเบิดล่ะ
อืม ครับครับครับ
บอกจ๋อหักลงเบิดแล้วล่ะเลาว่า
บอกจ๋อเลย
เออเที่ยวนี้เพิ่นบอกไปเฮ็ดเรือนเพิ่นให้ได้คันถูก
ครับ
เออเพิ่นอยากได้บ้าน
อืม
ว่าเรือนเพิ่นพัง
ครับ บ่ยาก
เพิ่นเพ
บ่ยากครับ
พ่อใหญ่ก็ว่าบ่ยากดอกว่าคันเพบอกอีกแหน่ติล่ะว่าเลาก็บอกเลยแหล้วเว้ย
ครับ ครับ
เออรู้เมื่อขึ้นมาก็ดีใจบักอย่างใหญ่เลยยังว่า
เป็นจั่งใดครับ
อือฮึ
ความเคลื่อนไหวของผีเด็กน้อยครับ เป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่ริมมูลน่ะ เพิ่นมาหาบ่ครับ
มิดเลย
มิดซีรีเลย
มิดเลย
อืม
บ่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 มีวี่แววเลย
บ่มีวี่แววครับ
ก็ฝันเห็นแต่เจ้าปู่ผู้เพิ่นเพิ่นมาบอกที่แล้วนี่ล่ะ
ครับอืม ตา ตาเลี้ยงงัวนี่ก็ติดดอนเจ้าปู่บ่ครับ
แม่น
ครับผม
ติดหลอนเจ้าปู่แต่มันก็บ่ได้หลาย
ตามที่ ครับติดดอนปู่ตาเนาะ ครับผม
ได้น้อยๆยังว่าโอ้ยซื้อซาวบาทว่าว่ามันสิบ่ออกเนาะมันมาออกแล้วจะแม่นเสียใจคักก็ยังว่า
ครับ บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยังครับ เราทุนน้อยก็เอาตามน้อยล่ะครับ ดวงเรา
แม่นเรา
เดี๋ยวงวดนี้ล่ะครับ
แต่ว่าชุดนี้ทุ่มโลด
ทุ่มโลดครับ
อือทุ่มโลด
ครับ
พ่อใหญ่ก็สิทุ่มคือกันได้โสคือกันได้เดี๋ยวนี้
อ้าว ถือไว้นะครับ ถือไว้นะครับ นี่ครับเอาประบนถามหยังครับ ต้องมีสามดาวบาวแต้มจะปอถามหยังอยู่บ่ครับ
บ่ค่ะ
ก็สิบ่มีหยังสิถามแล้วล่ะครับ
เพราะว่า เพราะว่าเลขก็ได้มาแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฝันสั้นๆครับงวดนี้วันนี้ครับตาเลี้ยงงัว ตาเลี้ยงงัวของเขาเพิ่นฝันสั้นๆเนาะครับเนาะฝันบ่ยาวครับเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขในแคปหน้าจอครับขอบคุณครับตาเลี้ยงวัวครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคัรับตาเลี้ยง
บ
ขอบคุณค่
วัวขอบคุณ
สวัส
ะ
ครับ
ดีครับ สวัสดี
ครับท่านผู้ชมนี่ได้อครับตัวเลขของคุณตาเลี้ยงงัวเนาะครับเนาะ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับท่านผู้ชม สามเจ็ดแปด ครับ สามเจ็ดแปด เนาะครับเนาะ ขอให้มีโชคใหญ่กับคุณตาเลี้ยงงัวเนาะครับเนาะสำหรับงวดที่แล้วก็เข้าครับสามตัวจังๆเนาะครับเนาะ ผีเจ้าที่ ผีดอนปูตาครับท่านผู้ชมครับ อยากได้เฮือนหลังใหม่ปวกจ๋อกินเบิดแล้วว่าซั่นครับ ก็เลยให้เลขมาสามตัวนี่แหละครับงวดนี้เนาะ ขอให้มีโชคใหญ่เด้อครับเด้อมักกะจัดคัดกระเบิงเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ สุดท้ายก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแต้มพารวยในเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ